พ่อ
ลูก คืออาสนอกับแก้วรู้ว่าพี่มามอบตัว ก็เลยให้ฉันพามา
พี่เขต
ไอ้ชาร์ตฉันสารภาพทุกอย่างคุณตำรวจหมดแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยแกพ้นข้อกล่าวหาทุกอย่างแล้วนายน้อง
พี่เขตทำไม
โอ้ยไอ้ชาร์ตพอแล้วนะ
ทำไมพี่ถึง
ฉันก็อยากจะเป็นพี่ที่ดีเหมือนคนอื่นๆเขาบ้าง
เขตลูก พ่อ พ่อภูมิใจในตัวเขตนะลูกนะ ลูกทำถูกแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะพี่เขต พวกเราจะไม่ทิ้งพี่
ใช่พี่ ผมจะประกันตัวพี่ออกมาสู้คดี
ชัดพอได้แล้ว แกไม่ต้องมาลำบากอะไรเพราะฉันอีกแล้ว ยังไงฉันก็ไม่รอดคดีนี้อยู่แล้ว ให้ทุกอย่างนี่มันเป็นไปตามกระบวนการของทางตำรวจเขาเถอะ ฉันอยากจะไปชดใช้ความผิด และจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุด หลังจากนั้นฉันจะได้ออกมาหาพ่อไง พ่อรอเขตด้วยนะครับ
ดูแลพ่อด้วย
ดูแลตัวเองนะพ่อ
ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อ ดูแลน้องด้วย พี่ด้วยนะ
แก้วดูแลตัวเองนะ จับฝากทุกคนด้วย
สู้ๆพี่
พ่อจ๊ะ รู้สึกไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
ไปหาหมอก่อนไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรเออพ่อไม่ไป กลับบ้านเถอะ พ่ออยากกลับบ้านแล้ว
พ่อ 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 จับไปโรงพยาบาลแล้ว ไปเร็ว พ่อ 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 เฮ้ย พ่อ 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 จับเร็ว
ฉันจะกอดเธอไว้ ด้วยความห่วงใย